สวัสดีครับ เชฟต้า Everest Trader ขอนำเพื่อนๆเข้าสู่รายการติดดาบด้วยกราฟเปล่าประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มต้นด้วยการเปิดกราฟ Gold Spot รายวัน และทำตามคอนเซปต์ หนึ่ง ลาก trend line ได้แนวโน้ม สอง หาต้านรับปรับ Fibo สาม หา Fibo X เช็คเป้ายืด เราก็เปิดกราฟ Gold Spot รายวันขึ้นมานะครับ แล้วก็เริ่มจากการลาก trend line ลาก trend line เอาเส้น เส้นล่างก่อน เส้นหนุน จากจุดนี้ไปสัมผัสจุดนี้ เทรนมันขึ้น เห็นไหมครับ ก็ลาก trend line จุดนี้สัมผัสจุดต่ำสุดที่สอง แล้วก็ลากยาว ลากยาวไปเส้นหนุน ก็จะได้เส้นหนุนมาหนึ่งเส้น เสร็จแล้วก็โคลนหรือก๊อปเส้นหนุนนี้ไปแปะไว้ตรงไหนไปแปะไว้ตรง high ที่ใกล้ที่สุด จากจุดต่ำสุด มี high ที่ใกล้ที่สุดคือจุดนี้ ก็เอานี้เส้นที่ก๊อปมาเมื่อกี้ไปแปะ เราก็จะได้ channel ได้ช่องของกราฟขึ้นมานะครับ ต่อไป หาต้านรับปรับ Fibo เราก็ไปดูว่าหาแท่งเทียนสัญญาณ หาสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน สอง จุด High และ Low ของกราฟที่ผ่านมา จุด Low อันนี้เป็น pin bar กลับตัวขึ้น เห็นไหมครับ อันนี้คือ pin bar แล้วมันมาจากไหน มันมาจาก High นี้ High นี้เกิดอะไร เกิด bearish engulfing แดงกลืนเขียว เราได้ สอง จุด เราก็เรียก Fibo retracement ขึ้นมาลากจากซ้ายไปขวา ลากจากจุด High มาขวา ลงมา Low เราก็จะได้แนวรับแนวต้านสำคัญ เราก็ทำการ mark แนวแนวรับแนวต้านสำคัญ แนวต้านแนวรับสำคัญแรกก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แนวต่อไปเป็นแนวต้านแนวรับสำคัญที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ High และ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เราก็ mark ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองหกเก้าสาม แล้วก็ High หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สองเก้าสี่หก เราได้แนวรับแนวต้านสำคัญมาแล้วนะครับ ส่วนพวก ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ สามสิบแปดจุดสอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ พวกนี้ก็เป็นแนวรับแนวต้านได้ แต่ไม่ค่อยสำคัญครับ จะไม่ค่อย จะไม่แข็งแรง สักเท่าไหร่ ต่อไป หา Fibo X เช็คเป้ายืด เราก็จะซูมเข้าไปดูใน Time Frame ย่อย สี่ ชั่วโมง เพื่อไปดูว่าการขึ้นครั้งนี้มันขึ้นไปได้ถึงไหน โดยการหาสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน สาม จุด ก็คือ High Low และ Retracement ก็คือจุดสูงสุด จุดต่ำสุด และจุดพักตัว อันนี้มันกราฟมันขึ้นใช่ไหมครับ เราจะทำการวัดขาขึ้น ขาขึ้นก็จะต้องวัดจาก Low High และ Retracement สลับกันครับ วัดจาก Low ก่อน High และ Retracement แล้วก็ได้เท่าไหร่ เราก็ไปดูว่า Low คือตรงไหน Low คือตรงนี้ใช่ไหมครับ เกิดอะไรครับ อันนี้เป็นสัญญาณกลับตัวของกราฟก็เป็น bullish harami ครับ แดงอุ้มเขียว ปรับตัวขึ้นมา เกิดเป็นเขียวอุ้มแดง bearish harami แล้วก็ปรับตัวลงมา ตรงนี้ เกิดเป็นแดงอุ้มเขียวอีก bullish harami แล้วก็ดีดขึ้นมาจนถึงปัจจุบัน เราก็ได้แล้ว แล้วก็ทำการวัดเป้ายืดขยาย จาก low ไป high และไป re retracement นะครับ เราก็จะได้เป้ายืดขยายขึ้นมา ก็คือ สองเจ็ดห้าเก้า สองห้าแปดหก สองห้าเก้าห้า สองหกสองศูนย์ สองหกหกหนึ่ง ไล่ไปตามนี้ ซึ่งตอนนี้กราฟมีการพุ่งขึ้นมาเกินที่ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว สองหกหกหนึ่ง นะครับ แล้วมันจะไปไหนต่อ มันก็จะไปเป้าต่อไปก็คือ สองเจ็ดศูนย์หนึ่ง ที่ สามร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันจะมีแนวต้านสำคัญก็คือที่เรามาร์กไว้เนี่ยครับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สองหกเก้าสาม ตรงนี้เป็นต้านสำคัญอีกหนึ่งต้าน ทีนี้เราไปดูไปหาแนวรับธรรมชาติบ้างว่ามันมีแนวรับ ตรงไหนบ้าง แนวรับธรรมชาติก็คือจุดที่กราฟไปหยุดอยู่ตรงนั้น เราก็เปิดรายวันขึ้นมา เราก็จะดูว่าตอนนี้มัน สองหกหกเก้า ใช่ไหมครับ วันนี้ตอนนี้ แนวต้านถัดไป คือตรงไหนจุดที่กราฟไปหยุด เราย้อนไปดูข้าง ย้อนกลับไปดู ก็คือจุดนี้ จุดนี้เราก็จะทำการมาร์ก แนวต้าน ธรรมชาติ อีกหนึ่งอัน ก็เขียนไว้ว่า ต้าน หรือรับธรรมชาติ เราก็จะได้แนวต้านเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง แนวโน้มก็คือตอนนี้ น่าจะไปชนกับต้านรับธรรมชาติที่ สองหกแปดห้า ก่อน แล้วก็จะเจอ สองหกเก้าสาม แล้วก็ ถ้าผ่านไปได้ก็จะไปที่ สองเจ็ดศูนย์หนึ่ง ตรงนี้ครับ กราฟก็ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวครับ ปิดด้วยแท่งเขียว bullish ก็น่าจะขึ้นต่อ